สนับสนุนโดย น้ำหอมมาดามฟิน
สิ่งหนึ่งนะคะที่สองคนนี้ที่เราเห็นบ่อยๆก็คือเขาเป็นคนดูแลสุขภาพแล้วก็รักสุขภาพตัวเองโดยเฉพาะออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ขาดแล้วคุณแมทธิวหลังๆก็ฟิตจังฟิตจังก็เลยไม่รู้เป็นเหตุผลที่ทำให้คูณ5หรือเปล่าเนี่ย ยังไงคะเหตุผลในการฟิตหนักของคุณเนี่ย
ต้องปั้นหุ่นอ่อยเมียครับ
ชอบจังเลยอ่ะฟิตเพื่อมาอ่อยเมีย
ธรรมดา
คุณไปวิ่งคือไปวิ่ง trail เลย
ชอบวิ่ง trail ครับ
วิ่ง trail ก็คือวิ่งตามป่าเขาอะไรที่มันยากๆไม่ได้อยู่บนพื้นลู่วิ่งอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ไปวิ่งเล่นๆได้ที่สอง
ชอบวิ่ง trail ได้ที่สองได้ที่สองครับ
ยังไงคะคุณ
ยังไม่ได้ที่หนึ่งครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็เราฝึกซ้อมมาหลายเดือนอยู่ครับ
เป็นรายการแข่งอะไรอ่ะ ฮะ
สนุกมากจริงๆเป็นคนที่ชอบวิ่ง trail แบบสุดๆเลย เป็นชีวิตจิตใจเลยตอนนี้
แล้วมีหลงไหมมีหลงไหม
จัดเต็ม ก็ <laughs> มี
มีหลงไป3
ลอง
กิโลใช่ไหมพี่บอก
ไอ้ครั้งที่ได้
อ๋อคือเขาอะจะไม่มีการบอกป้ายว่าไปยังไงใช่ไหม
มีป้ายบอกแต่พี่แมทเขาไม่เห็นป้าย
มันมีป้าย ฝึกตรงนั้นมานานแล้วก็ตอนหลังก็ไป ได้มาสองถ้วยมั้งเป็นได้ที่สองมา ถ้าที่หนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยนะผมว่าใช่
ยังไงคะ ผมว่าใช่เลยเหรอคะ
ผมว่า
ใช่
ใช่
คุณจะได้รางวัลพิเศษเหรอคะ
จะเป็นใช่
เดี๋ยวนะทุกเรื่องนี้มันกลับไปสู่เรื่องนั้นได้ยังไงดิฉันงงมาก
มันวนกลับมาอย่างเดียวเลย
พี่เข้าใจเดียใช่ไหม
เลิก คือเข้าใจคุณเลยอะ
คุณสัญญาไม่ใช่เหรอ
ระแวงตลอด
เฮ้ยคุณมี
ว่าถ้า
เวลา
สัญญา
ได้ที่หนึ่งเมื่อไหร่
อะไร
ได้ที่หนึ่งเมื่อไหร่ที่สามจะได้เหมือนกัน
ไม่เกี่ยว
คนที่สาม
ที่ สามไม่เกี่ยว
อ้าว
อ่ะแต่คุณก็ไม่ธรรมดานะคุณแบบว่าออกกำลังกายแต่ละทีฉันเห็นแบบว่าคุณแป๋วเขาก็แบบว่ามาให้กำลังใจ
ไปด้วยไปแจ
อ่
ตลอด
มด้วย
า
ไม่ก็ลูกเขาก็พออยู่ในบ้านเขาก็เบื่อไงเขาก็แบบเห็นแม่ออกไปแล้วก็จะขับรถออกไปแล้วเขาก็จะอยากตามไปด้วยก็เลยจะพาเขาไปแล้วเขาก็
ตาม
enjoy กับการที่อยู่ตรงนั้นมีอุปกรณ์ให้เขาเล่นเขาก็
อืม
happy exciting สำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพาเขาไปด้วย
อื ม
อย่างเงี้ยเขาปลูกฝังเขา
อืมอืม
จริงเลย
แต่เด็กๆนะทั้งคู่เลยนะเห็นพ่อแม่ออกกำลังกาย
จริงจริงจริงผมว่าดีก็อยากให้เขาเห็นนะให้เขาสัมผัสเวลาโตขึ้นมาเขาจะได้มีความอยากเอง
และสำหรับเดียเนี่ยเห็นว่าไม่ใช่แค่ฟิตเรื่องร่างกายอย่างเดียว เห็นบอกว่าเป็นคนที่พิถีพิถันช่างเลือกด้วยในเรื่องต่างๆ
เป็นคนเลือกในเรื่องของสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแบบสุขภาพเราอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่ามันจากเหตุการณ์ที่เราผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องมีสุขภาพที่ดีเราต้องแบบแข็งแรงเพราะว่าเรายังอยากอยู่กับลูกเราไปนานๆอย่างเงี้ยเรายังอยากเห็นเขาโตเลยอยากจะเห็นในแต่ละ stage ในการที่เขาเติบโตขึ้นไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ได้ลงทุนกับสุขภาพไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารหรือว่า activity ต่างๆอะไรเงี้ยก็เลือกในสิ่งที่มันดีสำหรับสุขภาพของเรา
อย่างที่คุณโพสต์ตาม IG Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีเครื่องดื่มอะไรที่คุณพกไปตลอดนั้นคืออะไรคะ
อย่างน้ำดื่มมันก็สำคัญด้วยค่ะก็เลยเลือกที่จะเป็นน้ำแล้วผสมวิตามินเข้าไปด้วยนะคะก็อย่างที่เราเลือกติดบ้านไว้เลยที่แบบ
อืม
ดื่มจริงๆก็จะเป็นของอิชิตัน
อืม
ก็มี2ตัวที่เลือกก็จะเป็น vitamin water ตัวนี้
อ่า
ที่ได้ชอบดื่มอิชิตัน vitamin water C plus E ก็เพราะว่ามีวิตามิน C นะคะที่ช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังมีวิตามิน E ด้วยนะคะก็เลยดื่มไปแทนน้ำเปล่าเลย
อืม ส่วนของผมนี่นะครับผมจะชอบดื่มอิชิตัน Vitamin Water pH Plus ขวดสีฟ้าแบบนี้แหละครับมีวิตามิน B รวมอยู่ในนั้นถึง6ชนิดเลยนะครับจะดีต่อระบบประสาทแล้วก็สมองด้วยครับเรียกว่า2ขวดนี้ก็เป็น น้ำดื่มประจำบ้านเราเลยนะดื่มง่ายครับดื่มง่ายครับกินกันทั้งบ้านเลย
แล้วมันก็หอมด้วยค่ะ
มีไปถ่ายโฆษณากันมาด้วย
อ่ะ
ใช่มากันหมดเลย
เอาบรรยากาศจะสนุกสนานน่ารักขนาดไหนเราไปชมภาพกันค่ะ
รักจริงๆ
อ่ะ
นั่นไง
นี่เอาแล้ว
ใครนั่นน้อง น้อง น้อง น้องร้อง
ตกใจ
บรรยากาศในวันถ่ายเป็นไงบ้าง
ใช่
คือดีแลนเป็นเด็กที่คือเราต้องนั่งบิวอะต้องบิวแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากแบบดีแลนเดี๋ยววันนี้นะเราจะไปถ่ายโฆษณานะดีแลนต้องช่วยมันนี่นะแต่พอไปถึงที่กองปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาต้องรอเหมือนต้องให้องค์ลงก่อนอะ
อ๋อถ้าไม่มีอารมณ์
ฉันต้องพร้อมก่อนเท่านั้นแล้วทุกคนก็จะนั่งรออยู่ในเซ็ตเขาก็จะแบบเดินไปไม่รู้กี่รอบไปวนวนก่อนเลยสักอย่างกว่าที่เขาจะพร้อมแล้วเขาถึงจะมาถ่ายให้แล้วก็จะ
อ่า อ๋อ
อืม
รวดเดียวจบแล้วเขาก็จะปิดคิวตัวเองด้วย
อ่า
ปิดคิว
ปิดคิวตัวเองด้วยแบบผมเสร็จแล้วเดินออก
คือ
อย่ามาหลายเทคกับผม
ถ้าเขาคิดว่ามันผ่านแล้วเ
ดีแล้ว
ได้แล้ว
ขาก็จะไปเขาก็พอใจในผลงานตัวเองก็ไปแล้ว
เออ
ไปเลย
เขาพอใจแล้วเขาไปเลย
เขาพอใจแล้วแต่เด็กๆก็ชอบนะตอนหลังคือเดลเลนก็คือไม่กินน้ำธรรมดาคือจะขอกินอิชิตันวิตามินวอเตอร์เท่านั้นเลย
อ่า อืม
และสำหรับวันนี้เราก็มีอิชิตันวิตามินวอเตอร์มาฝากทั้ง3คนนะครับอยากให้ทุกคนใส่ใจเหมือนพวกเรานะครับผม
อ่า
จะทานวิตามินเป็นเม็ดๆเนี่ยเราก็ลืมเพราะว่ามันจะต้องแบบไปหยิบออกมาแล้วก็ค่อยไปกินแต่ว่าน้ำเนี่ยเราต้องดื่มตลอดอยู่แล้วเราก็เลยมีน้ำแบบเนี้ยไว้ทางบ้านยังไงเราก็ต้องดื่มน้ำแน่นอนแล้วเราก็จะได้วิตามินเข้าไปด้วยและอยากให้ทุกคนใส่ใจตัวเองเหมือนครอบครัวเราค่ะ
อ่า ใช่
นี่ขายที่ไหนบ้างคะ
โอ้หาซื้อได้ง่ายสุดๆเลยครับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็ร้านสะดวกซื้อนะครับมีทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ร้านข้างทางก็มีขายด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ
สบายๆเลยนะครับ
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะทางคุณแมทธิวแล้วก็ลีเดียมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแซ่บกับเราในวันนี้จ้า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะเอาล่ะบอกเลยเบรกหน้านะคะหนุ่มๆไม่ควรพลาดนะคะพูดเลยว่าแก๊งสาวๆรออยู่รับรองว่าแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ
อันนี้เป็นคำเมามา
ว่า
ว่าเฮ้ย มันย้วยอ่ะ
คือความรู้สึกตอนที่กระโดดลงมาจากเครื่องอ่ะ คิดว่าแบบนี่เรามาฆ่าตัวตายหรือเปล่าเนี่ย
เปิดสำนักเถอะนะ เพราะว่าให้เลขเก่ง
แม่ ขอบคุณนะคะถูกอะไรเงี้ย